สวัสดีครับอยู่กับฟลุ๊คน้อยแม็คโครซิ่งนะครับวันนี้พามาดูวิธีการแคะกระบะ ขี้เกียจใช้คนแคะนะฮะ นี่ครับคนขับ ยันครับยันยังเย็ดครับ อยู่กับสองร้อยรุ่นสามครับ แคะกระบะครับ แคะเจ้าล็อกนะฮะ ล็อกกี้ร้อยแปดห้าโบครับ อันนี้เป็น สาม เอ็ม ร้อยเจ็ดห้าครับเอ้ยรอร้อยเก้าห้าครับ ดูกันเลยครับ ครับ ควันก็มีครับ แต่ตอนนี้เรามาชมกันครับ แคะกระบะ ว้าว โอ้โห ดินเปียกครับไม่ ดินดินขายนามาครับเพิ่งเสร็จ แต่ผมไม่ได้พาไปทำคลิปตรงนาเลยครับเพิ่งออกมาครับเพิ่งออกจากบ้านมา ไม่ค่อยได้ไปหน้างานเลยครับเพราะอยู่ที่อื่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามฟลุ๊คน้อยแม็คโครซิ่งด้วยครับ